กับสบายดีและสวัสดีเด้อเบิร์ดสู่สุคนเนาะ มาพบพ่อส่องสาวดวง บ้านนาคือเก่าอีกแล้วมื้อนี้เนาะ บรรยากาศตอนเช้าๆเนาะ ตอนนี้สาวดวงก็อยู่นาเนาะสาวดวงมานาวบ้านนี่สาวดวงก็บ่ได้เมื่อเลยกะ ย่างกับผลกระตกแห้งเมื่อวานเนาะประมาณบ่ายโมง2 โมงสาวดวงก็เลยบ่ได้เมื่อเนาะตอนนี้ก็น้ำมากพ่อแม่พี่น้องเลยมากแต่เมื่อวานนี่พู้นแหละ ทั้งสาวดวงก็บ่ได้เมื่อเลย สาวดวงก็นอนหน้าเมื่อคืนนี่บังเอิญสาวดวงก็เอาโตงลงคืนนี่เนาะเอาโตงลงรถกำลังสิได้ปลารถโคมรถไปตกก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยตกลงโตงเลยเนาะพอดีเปียกบ่เลยก็ไต่บ่ได้เลยเนาะ ทั้งโคมสาวดวงก็เลยบ่ได้เอาลงเอาโตงขึ้นมาเนาะ เอาขึ้นมาแล้วสาวดวงก็ หาจะเอาโตงลงตอนเช้าเนี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วสาวดวงสิพาไปยามเบิ่งเนาะว่าสิได้บ่กันน้ำมากพ่อแม่พี่น้อง เมื่อคืนนี่หลายเติบเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี่ก็คือว่าหลายเติบเนาะกันน้ำก็ขึ้นมาพี่ใดพี่กินลงถ่วมหน้าสะดวงผู้ใดเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็มันก็บกแล้วเนาะนี่ก็สิเป็นกันน้ำเดี๋ยวพ่อแม่พี่น้อง กันน้ำเมื่อคืนนี่สะดวกมากนะเต็มเบิดแถบนี้เนาะ แต่มันก็อยากบกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย อันนี้ก็สิเป็นห่วยทั้งหน้าสะดวงเองเลยเนาะ สะดวงก็ได้เอาตรงลงได้หาเอาลงตอนเช้านี่แหละ หลังจากฝนตกเมื่อวานนี่บ่ายโมง2 โมงเอาปลาใช่ นั่นก็สิเป็น เนาะ ตรงสะดวงเนี่ยผม อุปกรณ์มาย่อเดี๋ยวสะดวงใส่เบิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้อง น้ำกะ เนาะตอนนี้สะดวงก็สิไปยามตรงเนาะสะดวงก็ได้ใส่แต่เช้าเลยตอนนี้สะดวงก็สิไปยามตรง ไปพ่อพี่น้องไปยามตรงกันเลยว่าที่ไร่หรือบ่เนาะสะดวงใส่แต่เมื่อเช้านี่แหละหลังจากเมื่อคืนนี่ใส่เมื่อคืนนี่ก็โคมตกสะก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยสะดวงก็เลยเอาโตรงขึ้นเนาะตอนนี้สะดวงก็ได้สิไปยามกับอ้ายเพิ่นเดี๋ยวเนาะ ไปเบิ่งกันเลย ตอนนี้สะดวงก็มาฮอดห่างตรงแล้วเนาะสะดวงก็สิไปยามเบิ่งว่าสิถือหรือบ่ถือเนาะไปเบิ่งน้ำกันเลยพ่อแม่พี่น้อง ห่างตรงกับเก้าเลยพ่อพี่น้อง ตกลงนี่โอ้ยตายแล้วแล้ว จะไปยามนั่นเนาะ ตั้งสะดวงกับชีได้ยามกับอ้ายเพิ่นเนาะ
น้ำบกเก่าแล้ว
น้ำบ่
พี่ก็เห็น บกแล้ว บกลงเหยียบนะ เดี๋ยวมัน
น้ำก็อยากบกแล้วพ่อแม่พี่น้องเลย
อันนี้
พ่อกับบ่ค่อยได้ยินเนาะก็ขอโทษขออภัยน้ำได้ เมื่อคืนนี่มาน่ะเต็มเบิดแถบนี้ ถ้าเราเบิ่งกันเลยว่าสิถึงบ่ถึงเนาะ
ลูก อ๋อเอาถ่ายทำ
ตั้งสะดวกกับย่านตกเนาะพ่อพี่น้อง และปลาคอตัวเดียว บ่อยากถือพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนะได้ปลาคอตัวเดียว
เป็นมาครับ กินเนี่ย
โดยเนาะจะดวงพยายามโต้งก็ได้ตัวเดียวพ่อแม่พี่น้องไงและปลาคอตัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง พอดีสะดวงก็เสียมา ย่างหรือว่าปิ้งเนาะ ปิ้งกินข้าวเช้าเนี่ยสะดวงยังไม่ได้กินข้าวเช้าเนาะ เดี๋ยวยามก็เลยตัวเดียวเนาะทั้งโตงสะดวงกะบุอยากมานไปเนาะ สะดวงกับสิปิ้ง กินข้าวเช้าเดี๋ยวพ่อพี่น้อง ปิ้งปลาคอนี่แหละ ถ้าเราไปเบิ่งมายามรุ่นที่สองว่าสิถึกหรือบ่เนาะ สะดวงก็ยังไม่ได้กินข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้องเลย ไม่สิพยายามตรงว่าสิได้ปลากะบ่ถึกแทบได้ตัวเดียวเนาะ สะดวงกินข้าวเช้าได้สะดวงยังจะเอาคุ้ยออกจากคอกพ่อแม่พี่น้องคุ้ยก็ยังบ่ได้ออกเลย เดี๋ยวเบิ่งสะดวงอยู่ยังบ่ได้ออกจากคอกเลยเนาะ สะดวงกินข้าวพุ่นแหละสิเอาคุ้ยออกอะ พยายามปลาก็ได้ปลาคอตัวเดียวพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่อยากมานไปไดเนาะ ทางสะดวงกัน ได้ปลาคอตัวเดียว ปลาซิวก็บ่ถึงว่ามันเป็นโต่งได้ชาวทั้งเขาพ่อสะดวงกับบ่ได้อันมัดแยงใช่เนาะ ตัวก็ใหญ่เติบพ่อแม่พี่น้องเลย กล้วยกันเดียวเบิ่งทะลวงเนาะอยากออกจากคอกยังบ่ได้ออกจากให้กินหญ้าครับ น้ำกะบกลงแล้วพ่อแม่พี่น้องก็ อยากบกลงหลายเติบเนาะเมื่อคืนนี่ ถือว่าลายเติบได้เมื่อคืนจะล้นออกให้หน้าสะดวงคุณได้เนาะ ทั้งสะดวงใส่ตรงเมื่อคืนนี่ก็ใส่ประมาณเอาตรงลงประมาณ4 โมงแรงนี่แหละแล้วพอสะดวงไปยามกับ8 โมงเนาะไปยาม8 โมงเลย ปลากำลังถือกอยู่เมื่อคืนนี่ก็ ปัดเอาปลาขึ้นมาบัดจะเอาตรงลงไปพัดโค้มตกพ่อแม่พี่น้องก็เลยเอาตรงขึ้นมาเนาะก็เลยบ่ได้เอาลงเลยเมื่อคืนเนาะสะดวกก็หาจะเอาลงตอนเช้าก็หาจะได้ยามเมื่อกี้นี่ก็เลยปลาคอตัวเดียวนี่แหละพ่อแม่พี่น้อง สะดวงก็กินข้าวได้ประมาณ 11-12 โมงก็สิไปยามเบิ่งอีกเนาะ สบายมาสิถึงกะ โต่งกับโต่งเก่าแต่ปีกายนี่เนาะ ก็ยังบ่คักปานใดโต่งกะ ทางเฒ่าพ่อกับท่านได้มาแปลงเนาะ สะดวงก็เลยเอาลงก่อนกับอ้ายเพิ่นนี่แหละ ได้ปลาค่อตัวเดียวพอได้กินกับข้าวเช้าพ่อแม่พี่น้อง จ้ำกับแจ่วนี่แหละ พอได้กินปั้นข้าวเช้าเนาะ เพื่อตอนเที่ยงสิได้ไปยามอีกวันนี้เนาะ บ่ถือเลยคือว่าสะดวงก็สิได้เอาขึ้นเลยแหละพ่อแม่พี่น้องเลย สะดวงก็นอนนาเมื่อคืนนี่บ่ได้เมือ วันนอนนายามโต่งเนี่ย พัดไปยามแถวเดียวพัดโคมตกเนาะ ก็เลยเอาโต่งขึ้นเลยเมื่อคืนนี่ ฝนก็ตกแฮงเติบเมื่อวานนี่เนาะ มื้อนี้ก็คือสิตก เดี๋ยวประมาณเส้นสิตกกับช่วงเก่า เดี๋ยวมันมืดครึ้มอยู่ตอนนี้กันเนาะ เดี๋ยวสิลองให้เบิ่งปิ้งปลาสะดวงเนาะ โดยเนาะ นี่ก็สิเป็นปิ้งปลาสะดวงจิปั่นกินข้าวเช้ายามเช้าเลยเนาะ ได้ก็ได้ปลาตัวเดียว